สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนะคะ ตอนนี้นะคะนางก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ ที่มิตซูอุบลราชธานีออโตโมบิลนะคะ ก็จะมานำเสนอนะคะตัว ปาเจโร่ สปอร์ต นะคะ ว่าทำไมคุณลูกค้านะคะ ตัดสินใจ เลือกซื้อ ปาเจโร่ สปอร์ต มานะคะ ก็จะมีเหตุผลหลักๆอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้จะขอนำเสนอแค่ สี่ เหตุผลหลักๆเลยที่คุณลูกค้าตัดสินใจเลือกให้ ปาเจโร่ เป็นที่หนึ่งในใจของคุณลูกค้านะคะ ก็ วันนี้คำนางมิตซูป้ายแดงนะคะ ก็จะพา ไปดูเหตุผลนั้นกันค่ะ มาค่ะ
ด้านหน้านะคะเป็นการออกแบบแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ กระจังด้านหน้าใหญ่ขึ้นนะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ กันชนแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
พามาดูในส่วนด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าสามารถรวบรวมการทำงานต่างๆไว้ที่พวงมาลัยได้นะคะ สะดวกแล้วก็ง่ายในการใช้งานค่ะ
จอภาพบนแผงหลังคาขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ช่วยให้ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ดูหนังฟังเพลงเพลิดเพลินตลอดการเดินทางเลยค่ะ แถมห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางอีกด้วยค่ะ มาดูในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบแฮนด์ฟรีนะคะ ก็ช่วยให้คุณลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องใช้แรงนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังเหตุผลหลักๆ สี่ เหตุผลนะคะ ที่นางแจ้ง กับคุณลูกค้าไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าอยู่ในเงื่อนไขหรือว่าความต้องการของคุณลูกค้าบ้างหรือไม่นะคะ ยังไงถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกๆคำถามนางมีคำตอบให้นะคะสำหรับวันนี้นางขออนุญาตจบการนำเสนอ ปาเจโร่ สปอร์ต ไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตบ๊ายบายค่ะ